สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิป random สุ่มความรักความสัมพันธ์จากพี่ไพ่เล่าเรื่อง ดวงนี้เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง พลังงานรวมคือพลังงานของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเป็นดวงของตัวเองแบบ 100% ดูเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็นการไลฟ์กับชีวิตก็พอเนาะอ่ะทีนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า christmas นี้พี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับดวงความรักของคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าพี่ไพ่อยากจะบอกอะไรนะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันไว้ด้วยนะ อ่ะ ตอนนี้สามารถโยนของขวัญค่าครูนะคะ เพื่อน้อมรับคำทำนายและพลังงานดีๆได้ด้วยการกดตรงคอมเมนต์นะคะ แล้วก็แถบขวาล่างของการพิมพ์ตัวหนังสือเนาะมันจะมีรูปกล่องของขวัญสามารถกดตรงนั้นแล้วโยนของขวัญค่าครูมาให้แม่หมอได้นะ เพื่อน้อมรับคำทำนายและพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาของคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูกันสิว่า christmas นี้พี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอก เกี่ยวกับเรื่องความรักของคนที่เข้ามาได้เจอที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ โอ้ย ใบแรกขึ้นมาแล้ว The Star นะคะ The Star นะ Strength ค่ะ Temperance สามถ้วย ราชินีดาบ โอ้ย เจ้าของพลังงานนี้เป็นผู้หญิงแน่ๆแม่หมอว่านะ เพราะว่า energy ขึ้นเป็นผู้หญิงนะคะสองไม้เท้า โอ้ยเก้าเหรียญแม่หมอมองว่าเป็นพลังงานของผู้หญิงแน่ๆค่ะ ห้าเหรียญ เจ็ดไม้เท้าอ่ะไหนๆก็ไหลละ โอ้ยหกถ้วย ห้าถ้วย เจ็ดดาบ หนึ่งถ้วย Hermit เจ็ดถ้วย สองเหรียญ Wheel of Fortune โอเค อ่ะ มา ต้องบอกเลยว่า พลังงานที่พี่ไพ่เล่าวันนี้นะคะ เจ้าของพลังงานเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงนะทุกคนนะ แล้วทีนี้ยังไงต่อ พี่ไพ่ก็บอกว่า คือตอนนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเดี๋ยวแม่หมอถอยกล้องนิดนึงเนาะอาจจะมองไม่เห็นนะ คือต้องบอกว่าคุณเนี่ยตอนนี้คุณกับเขากับคนรักของคุณเนี่ย ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปแล้วนะ คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขา ต่างคนต่างเยียวยา ต่างคนต่างฟื้นฟูจิตใจของตัวเอง เพราะว่าห่างกันมานานแล้ว นะ คุณกับเขาก็ ไม่ได้คุยกันไม่ได้คอมมิตเมนต์อะไรกันแล้วนะ คุณก็เยียวยาแผลใจตัวเองได้อย่างดีแล้ว เพราะว่า Star ขึ้นมานั่นแปลความหมายว่า คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณดีแล้ว คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณราบรื่นดีแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าคุณเข้มแข็งขึ้นแล้วจ้ะ คุณเข้มแข็ง คุณแข็งแกร่ง คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองอย่างมีความสุขแล้ว นั่นหมายความว่า ใจของคุณนั้นมีภูมิคุ้มกันมากพอที่จะไม่ไปเฝ้ารอ ไม่ไปโหยหา ไม่ไปเรียกร้องอะไรใดๆจากคนรักเก่าของคุณอีกแล้ว ในเวลาเนี้ย คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทัศนคติความคิดของคุณแนวทางอะไรของคุณก็ตาม คือคุณเปลี่ยนแปลงมุมมองทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยน ลุคการแต่งตัว เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนความคิดทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะ แล้วตอนนี้คุณก็มีความสุขกับชีวิตมากๆ แล้วก็แบบคุยกับใครก็ได้ ไปไหนก็สนุกสนานเฮฮาเข้ากับผู้คนได้ง่ายเหมือนเดิม มีความสุขเหมือนเดิม นะคะ แล้วคุณเนี่ยก็เป็นคนที่เหมือนตัดสินใจอะไรเด็ดขาดขึ้น เป็นคนเฉียบขาดขึ้น เป็นคนที่มองคนขาดขึ้น เป็นคนที่แบบ เขาเลยเป็นผู้หญิงที่แกร่งขึ้นน่ะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ฉลาดทันคนขึ้นน่ะ เป็นคนที่ไม่มองโลกแบบอ่อนโยนอ่อนหวานเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วอ่ะ คือคุณแบบได้รับภูมิคุ้มกันในการมองโลกอ่ะ เมื่อก่อนคุณมองโลกแบบ สดใสอ่อนโยนอ่อนหวานมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่จ้ะ ฉันไม่ได้มองโลกแบบนั้นอีกแล้ว มุมมองของฉันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าการมองคนครั้งนี้ของคุณมันขาด มันเด็ดขาดชัดเจนนะทุกคน คุณที่เป็นผู้อ่อนโยนในวันนั้นน่ะ กลายเป็นสเตรงแล้วก็ราชินีดาบ นั่นหมายความว่า คุณแข็งแกร่งมากๆเลยนะ คุณเข้มแข็งมากๆเลย คือชีวิตต่อจากนี้ของคุณน่ะ คุณมองว่าฉันจะวางแผนชีวิตของฉันไปในอนาคต คือบอกได้เลยว่าคุณกำลังวางแผนหลายสิ่งหลายอย่างเป็นขั้นเป็นตอนว่าคุณจะทำอะไรต่อไปนับจากวันนี้ ที่จะทำให้พัฒนาชีวิตของคุณเนี่ย ให้มันก้าวหน้าให้เจริญก้าวหน้าให้เจริญงอกงาม แล้วก็ยังคงใช้ชีวิตได้แบบสะดวกสบายอ่ะ คือต้องบอกว่า ถ้าถามว่าคุณ move on ได้จากคนรักเก่าหรือยัง บอกได้เลยว่าคุณ move on ได้ 90% move on ได้แล้ว 90% และในชีวิตตอนนี้ของคุณก็คือ คุณอยู่ได้อย่างสง่างาม อยู่ได้อย่างโสดสวยและรวยมากอ่ะ คือไม่ต้องเอาผู้ชายฉันก็อยู่ได้อ่ะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ คือต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้มีอิทธิพลกับหัวใจของคุณอีกแล้ว คุณเข้มแข็งมากพอแล้วนะคะ เมื่อก่อนนะ คุณน่ะยอมเดินตามเขา แม้เขาจะไม่เคยหันมามองคุณก็ยังคงเดินตามเขา แม้ว่าเขาจะด้อยค่าคุณไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความสำคัญของคุณ คุณก็ยังคงเดินตามเขาแล้วก็ยังคงรักเขา คือยอมทิ้งความเป็นยอมทิ้งตัวตนของคุณ ยอมทิ้งศักดิ์ศรีของคุณ เพื่อคำว่ารักเขาคำเดียวนะ ในวันนี้คุณเปลี่ยนไปแล้วค่ะ คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว เมื่อก่อนน่ะคุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้เขาได้เห็นว่าคุณน่ะรักเขาจริงๆนะคุณพยายามทำเพื่อเขาจริงๆนะพยายามทำวิถีทางเพื่อที่จะเอาชนะใจเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะดึงเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่มันกลายเป็นว่า ในอดีตอะสิ่งที่คุณพยายามไปเขาก็ไม่เคยหันมามองคุณมันเป็นการพยายามที่มันเสียเปล่าคุณมองว่า โคตรเสียดายเวลาโคตรเสียดายความรู้สึกที่เคยทำไปในวันนั้นที่เขาบอกว่าความรักมันทำให้คนตาบอดมันก็คือแบบนี้นี่เองเนาะ ถามว่า แล้วในอดีตเนี่ย คุณกับเขาเคยมีมุมดีๆด้วยกันไหมมีค่ะ คุณยังคงนึกได้ว่าไอ้ตอนที่คุณกับเขามันเจอกันแรกๆอ่ะมันเหมือนรักแรกพบที่แบบว่า เข้ามาเจอกันแล้วมันมีแรงดึงดูดกันมันเป็นช่วงที่มีมิตรไมตรีจิตที่ดีต่อกันน่ะมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้คุณมีความสุขจนล้น เพราะว่าเขาก็เหมือนแบบจะจริงจังตั้งใจกับคุณเนาะคุณก็เลยทุ่มเทความรักครั้งนี้กับเขาเพราะว่าคุณก็คิดว่าถึงแม้ว่าเรากับเขาจะเป็นรักต่างวัยก็ตามแต่คุณก็เชื่อว่าคุณกับเขาจะไปกันได้ดีเพราะว่าอีตอนที่มาเจอกันใหม่ๆอ่ะอะไรมันก็ดีมันเป็นช่วงโปรโมชั่นเนาะอะไรมันก็ดีอะไรมันก็มีความสุขไง แต่พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งที่พอคุณทุ่มใจทุ่มเทเพื่อเขาอ่ะมันกลายเป็นว่าเขากลับไม่เห็นคุณค่าของคุณ ในความรู้สึกตอนนั้นคือคุณมีแฟนก็เหมือนไม่มีอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่คุณ จดจำมาจนถึงวันนี้ยังจดจำแบบเขาเรียกจดจำอดีตที่แบบมาตอกย้ำตัวเองว่าที่ผ่านมาคุณพลาดตรงไหนและคุณเจ็บปวดตรงไหนคือวันนี้คุณยังเสียใจคุณยังผิดหวังคุณยังรู้สึกว่าวันนั้นฉันไม่น่ามาเจอกับเธอวันนั้นฉันไม่น่าไปหลงรักเธอวันนั้นฉันไม่น่าไปทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเธอมันเป็นความรู้สึกผิดหวังเสียใจอ่ะในอดีตอ่ะถามว่าทุกวันนี้คุณลืมได้ไหมเหตุการณ์เหล่านั้นลืมไม่ได้ค่ะ คุณจำทั้งข้อดีและข้อไม่ดีของเขานะคุณจำเอาไว้ในใจของคุณทั้งหมดนะ คนคนนี้เขาว่าไม่ซื่อสัตย์กับคุณนะ อีตอนแรกรักอะไรก็ดีแต่พอหลังๆอะคือแบบมีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณทุกอย่างคิดหรือว่ารู้สึกยังไงก็ไม่พูดออกมาปกปิดคุณทุกอย่างโกหกคุณทุกอย่างหลอกลวงคุณทุกอย่างเลยครั้งนี้คือต้องบอกว่าไอ้การหลอกลวงหรือปกปิดอะไม่ได้หมายความว่าจะเป็นมือที่3อย่างเดียวนะทุกคนนะคือการปกปิดคือคิดหรือว่ารู้สึกยังไงก็ไม่พูดกับเรามาตรงๆอะคือแบบเหมือนหลอกขายฝันเหมือนแบบ คือจริงๆอะคุณรับรู้ได้นะว่าเขาอะรักคุณแต่เขาเลือกที่จะปกปิดไว้แล้วก็แสดงออกมาว่าเขาไม่ได้รักคุณมันเป็นการกระทำที่ย้อนแย้งกับความรู้สึกที่แท้จริงของเขามันการกระทำแบบนี้แหละที่มันทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจว่าทำไมล่ะในเมื่อคุณรักฉันทำไมคุณไม่พูดมันออกมาฉันรักคุณฉันยังแสดงมันออกมาเลยทำไมคุณต้องเก็บทำไมคุณกลัวอะไรฉันหรอ มันเป็นอารมณ์ที่แบบเหมือนเขาหลอกคุณน่ะ แต่ว่าเขารักคุณนะแต่ว่าเขาไม่พูดสิ่งเหล่านั้นมันออกมาไงนะ คือต้องบอกได้เลยว่า หลังจากที่คุณรู้สึกว่า คุณ move on ได้แล้วคุณไม่อยากจะได้เขาอีกแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่าเขาสิ อยากจะกลับมาขอโอกาสอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเพราะอะไร เพราะเวลาที่คุณกับเขามันห่างหายกันไปเนี่ย มันทำให้คนคนนี้ได้มีเวลาคิดทบทวนไตร่ตรองในสิ่งที่มันเกิดขึ้น หรือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณกับเขาแล้วก็เข้าใจถึง เส้นทางที่คุณทำให้เขาความดีต่างๆที่คุณทำให้กับเขาอะคือต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นเหมือนสไตล์เหมือนคนโลกส่วนตัวสูงเป็น introvert ก็ได้หรือเป็นคนที่แบบคิดอะไรค่อนข้างช้าเป็นคนย้ำคิดย้ำทำอะเวลาเขาคิดหรือตัดสินใจอะไรเนี่ยค่อนข้างช้ากว่าจะคิดได้อะก็คือวันที่คุณอะ move on ได้แล้วอะนั่นหมายความว่าคุณกับเขาแยกจากกันมานานมากๆแล้วนะอาจจะ6 ถึง 7 5 6 7 เดือนเนี่ยคือมันนานมากแล้วนานจนคุณ move on ได้แล้วแต่เขาเพิ่งจะได้ตกตะกอนทางความคิดอะนึกออกปะ คือเขาเป็นคนที่คิดอะไรช้าไงเพราะคิดวนไปวนมาคิดไต่ตองอยู่นั่นน่ะ มันทำให้เขาเพิ่งจะคิดได้ แต่กว่าที่เขาจะคิดได้คือคุณ move on ได้แล้วอะแต่เขาเพิ่งจะคิดได้ว่าเขาอยากขอโอกาสแต่มันไม่ทันแล้วไงนึกออกปะ เขาเพิ่งจะคิดได้ว่าเขาจะต้องไปง้อคุณไปขอโอกาสคุณเพราะว่าคุณสำคัญกับเขาคุณรักเขาแล้วเขาก็รักคุณ แต่กว่าจะคิดได้คุณ move on ไปแล้วมันเลยกลายเป็นว่า กว่าคนคนนี้จะวางแผนที่จะง้อคุณกว่าวางแผนที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ กว่าจะทำอะไรแต่ละสิ่งละอย่างได้กว่าจะย่างก้าวได้อะคือมันก็ผ่านไปเนิ่นนานไปจนไหนตอนไหนแล้วอะซึ่งกว่าที่เขาจะวางแผนแล้วก็วนกลับมาบอกได้เลยนะว่าโคตรนานอะ Wheel of Fortune คือมันต้องอาศัยเวลาที่โคตรยาวนานนะบอกเลยว่าโคตรยาวนานซึ่งในเวลานั้นน่ะ คุณอาจจะไม่ได้รอเขาอีกแล้วก็ได้อะคุณอาจจะแบบไปมีคนใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยคุณอาจจะคบกับคนใหม่ไปแบบ เป็นหลัก 5-6 เดือนแล้วก็ได้เพราะว่า คนคนนี้คิดช้านะ คิดช้าแบบช้ามากแล้วก็โหก็กว่าจะวางแผนกว่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกอะ คุณนึกสภาพนะอะแม่หมอตีเลขจากหน้าไพ่เลย วางแผนคิดวางแผนทบทวนอะ ต่ำๆ7 สัปดาห์ถึง7 เดือน กว่าจะปรับเปลี่ยนแปลงนิสัยอีกขั้นต่ำๆ2 เดือนอ่ะรวมเป็น9ไปแล้ว แล้วกว่าจะแบบ มันนานน่ะลูกดวงนะ9 เดือนน่ะคือ9 เดือน9 เดือนถ้าคุณไปเปิดรับคนใหม่คือคุณคบกับเขาไปไหนตอนไหนแล้วคิดว่าคุณถ้าคุณไปเริ่มต้นกับคนใหม่แล้วเขาดีอ่ะคุณยังจะกลับมาหาอีตาอื่นนี่ไหมมันก็ไม่กลับแล้วไงทุกดวงลูกดวงเนาะ คือคนคนนี้คิดช้าแล้วแม่หมอก็มองว่า กว่าเขาจะคิดหรือจะกลับไปง้อคุณเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันอาจจะสายเกินไปแล้วคุณก็คงจะไม่รอแล้วอะใครจะรอหง่ำเหงือกได้ขนาดนั้นก่อนแก คือรอให้แกแบบตกตะกอนได้เนี่ย6 เดือนไปแล้ว5-6 เดือนไปแล้ว แล้วกว่าแกจะสรุปผลออกมาได้อีกอะ่ะมันนานเกินรอแล้วไงมันนานเกินไปละแม่หมอมองว่าคุณอาจจะไม่รอเขาแล้วอะนะอ่ะเดี๋ยวขอดูซิว่าพี่ไพ่จะบอกว่าไงคุณจะรอเขาไหมกดเล่นๆโอ้โหต่อให้เขาวนกลับมาเขาก็สอบตกในเรื่องของความสัมพันธ์อีกอ่ะสุดท้ายจบละ2 ใบจบสุดท้ายไม่ทันจ้ะ เพราะว่าเขาอึนเกินนะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ทันจ้ะมาสายจ้ะ มาสายมาไม่ทันจ้ะเนอะสุดท้ายแล้วก็จบเพราะว่าคุณคงไปมีคนใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะอ่ะพลังงานวันนี้ก็ประมาณนี้จ้า